สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้ และจ๋าเปิดรับดูดวงภาพรวมรายปีประจำปี 2569 เฉพาะบุคคลแล้วนะคะ สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่องชุมชนนะคะ และสามารถสนับสนุนช่องได้ด้วยการกดแตงหรือกดขอบคุณใต้คลิปนะคะ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้กันนะคะ The Strength คนคนนี้จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในทุกๆด้าน แต่ลึกๆในใจของเขา เขาอยากเป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณนะคะ แต่ตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณไม่จำเป็นต้องมีใครในชีวิตก็ได้ ซึ่งบางครั้งสิ่งนี้เองนะคะ สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ มันทำให้เขาคนนั้นรู้สึกว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง เพราะเขาอยากดูแลปกป้องคนที่เขารัก เขาอยากเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ แต่ตัวคุณเองกลับกลายเป็นคนที่ต้องดูแลเขา แล้วเขาต้องพึ่งพาคุณ มันเลยทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองในบางครั้งนะคะ และที่สำคัญคนคนนี้เขารักและทนุถนอมคุณมากกว่าที่คุณคิดหรือคุณคาดเดาเอาไว้ได้ และในสายตาของเขาคุณเป็นคนเก่งเสมอในสายตาของเขานะคะ The Fool แต่พลังงานค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าในตอนนี้คุณกับเขาเป็นอิสระจากกันแล้ว คุณกับเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง ไม่ได้มีภาระพันธะใดๆร่วมกันแล้ว ทั้งเขาและคุณต่างคนต่างไปแยกย้ายใช้ชีวิตของกันและกัน ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ไปค้นหาความต้องการไปค้นหาสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิต ส่วนตัวคุณเอง คุณก็พยายามจัดการอยู่กับตัวเองให้ได้ พยายามลุกขึ้นมายืน ลุกขึ้นมาเยียวยาจิตใจของตัวเอง ตัวเขาในตอนนี้ถึงจะเป็นอิสระจากคุณ แต่จ๋ามองว่าจากหน้าไพ่เขายังไปไม่ไกลจากชีวิตคุณนะคะ เขายังอยู่ไม่ห่างจากจุดเดิมที่เขาเดินออกไป เพราะเขายังมีความกล้าๆกลัวๆในการที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคุณจริงๆ เขาอาจจะอยากหาความตื่นเต้น อาจจะอยากหาความแปลกใหม่ แต่คนคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อยากได้ความมั่นคงทางร่างกายและจิตใจ และคุณมีสิ่งนั้นให้กับเขา ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเดินออกไป หรือคุณเป็นคนเดินออกไปก็ตาม แต่ชีวิตของเขาหรือความรู้สึกของเขามันยังไม่เคยห่างไกลจากคุณไปมากเท่าไหร่นะคะ ราชาถือไม้เท้า ลึกๆจะรู้สึกว่าเขากำลังรอคอยการติดต่อจากคุณ คนคนนี้เฝ้ารอนะคะ รอว่าคุณจะเป็นคนติดต่อเขา รอว่าคุณจะทักไปหาเขา หรือรอให้คุณ take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่เหมือนที่บอกในตอนนี้คุณดูเข้มแข็ง คุณดูสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณลุกขึ้นมาเยียวยาจิตใจตัวเองได้ คนคนนี้การที่เขานิ่งเงียบนิ่งหายมันไม่ได้หมายความว่าเขาปล่อยปละละเลยคุณหรือเขาลืมคุณนะคะ แต่เขาเฝ้ารอให้คุณติดต่อเขาไปด้วยความรอคอยอย่างแบบใจจดใจจ่อมากๆเลยนะคะ The Emperor แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูง มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเชื่อมั่นนะคะ มั่นใจว่าคุณรักเขามาก และคุณจะต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ ดังนั้นในช่วงนี้เวลานี้เขาถึงไม่ยอมขยับทำอะไรเลย นอกจากจะรอคอยให้คุณติดต่อกลับไป และถ้าหากคุณติดต่อกลับไปเมื่อไหร่เขาจะดีใจมาก และพร้อมที่จะพูดคุยกับคุณ เพราะมันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเขาหลายเรื่อง ที่เขาอยากจะบอกอยากจะเล่าให้กับคุณฟัง บางคนคุณอาจจะมีปัญหากันไปตั้งแต่เดือนเมษายน หรือบางคนอาจจะมีปัญหากันไปตอนเดือนสิงหาคมนี้เองนะคะ คนคนนี้ถึงแม้จะมีความมั่นใจ แต่แอบเฝ้าแอบรอคุณและยังไม่กล้าขยับเพราะกลัวจะเสียฟอร์มกลัวเสียอีโก้ตัวเอง เด็กถือไม้เท้า แต่จ๋ามองว่าเขาเริ่มร้อนใจแล้วล่ะค่ะ ถ้าหากคุณยังนิ่ง ถ้าหากคุณเอาเวลาทั้งหมดที่คุณมีมาเยียวยาจิตใจตัวเอง เอาเวลาทั้งหมดที่คุณมีมาดูแลรักษาความเป็นคุณเอาไว้ คนคนนี้จะรอคอยต่อไปไม่ไหว คนคนนี้กำลังจะหาทางติดต่อคุณมา ในความคิดของเขา เขาเริ่มอยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยากพูดคุยกับคุณแล้วนะคะ เพราะเขารอให้คุณติดต่อเขาไปนานมาก แต่คุณก็ยังนิ่ง คุณก็ไม่ทำอะไร มันทำให้อีโก้ของเขาเริ่มละลาย มันทำให้อีโก้ของเขาเริ่มจางลง เพราะจากที่มีความมั่นใจมากๆว่าไม่เกิน 4 วัน 4 สัปดาห์ คุณก็จะต้องติดต่อเขาไปหรือทักเขาไป แต่นี่ผ่านไป 4 เดือน 5 เดือน หรือผ่านไปมากกว่า 1 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ คุณก็ยังไม่ติดต่อ คุณก็ยังไม่ทำอะไร แถมมิหนำซ้ำเขามาดูชีวิตของคุณ คุณยังใช้ชีวิตของตัวเองได้ดี ไม่มีท่าทีโศกเศร้าเสียใจอะไรเลย มันยิ่งทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าเขารอต่อไปไม่ไหวแล้ว เขาจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อคุณมา Devil จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกหึงหวงที่เขามีให้กับคุณนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้มันแอบมีความหึงหวงคุณอยู่ แสดงว่าช่วงนี้เวลานี้คุณอาจจะสวยขึ้นหล่อขึ้น หรือคุณอาจจะมีเสน่ห์โดดเด่นขึ้น และเขาอาจจะรู้มาว่ามีใครพยายามเข้าหาคุณ หรือมีใครพยายามเข้ามาสนิทกับคุณ และมันทำให้เขารู้สึกหึงหวง รู้สึกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวคุณ และสิ่งนี้เองนะคะ เป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ หรืออยากติดต่อพูดคุยกับคุณ แต่การติดต่อพูดคุยมาในช่วงแรกเนื่องจากมันมีเดวิลมีเรื่องของอารมณ์อยู่ คำพูดที่เขาใช้พูดกับคุณมันอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่น่ารัก มันอาจจะเป็นคำพูดที่กระแนะกระแหนประชดประชัน หรือพยายามจะ ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ เขาจะพยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อทำให้คุณรู้สึกแย่กับคำพูดของเขา ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าอารมณ์ความโกรธความหึงหวงของเขามันทำให้เขาเผลอทำในสิ่งที่ไม่น่ารัก Justice แต่ว่าหลังจากที่เขาใช้คำพูดไม่น่ารักกับคุณนะคะ แล้วถ้าคุณยังใช้ความใจเย็น หรือยังใช้ความเป็นคุณในการพูดคุยกับเขา มันจะทำให้คนคนนี้สำนึกผิด แล้วรู้สึกตัวว่าเขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณ หรือใช้คำพูดที่ไม่น่ารักกับคุณ แล้วมันจะทำให้เขา ยอมขอโทษคุณ เขาตั้งใจนะคะ จริงๆในการที่เขาอยากติดต่อคุณมาในครั้งนี้ นอกจากมันมีเรื่องของอารมณ์หึงหวงแล้ว เขายังอยากกลับมา ในความสัมพันธ์อีกครั้ง เขาอยากกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเท่าเทียมกัน คนคนนี้รู้สึกผิดกับคุณ ดังนั้นการเดินออกไปจากความสัมพันธ์หรือการที่คุณกับเขาห่างกันไปเป็นอิสระจากกันไปในครั้งนี้ จ๋ามองว่าต้นเหตุมันเกิดจากตัวเขา เป็นตัวเขาที่ทำผิดกับคุณ ไม่ว่าจะทำผิดโดยตรงหรือทางอ้อมก็ตาม บางคนคุณอาจจะรู้ว่าเขาทำผิดอะไรกับคุณ เลยทำให้เราต้องเลิกกัน แต่บางคนคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกับเขาเลิกกันเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะเขาทำผิดกับคุณในบางเรื่องแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าให้คุณรู้ ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะ เพราะเขารอคอยการติดต่อจากคุณแล้วลึกๆคนคนนี้อยากเป็นคนที่ดูแลคุณได้ ดังนั้นการกลับมาในครั้งนี้เขาอยากจะกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ อยากกลับมามอบสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ดีจากเขาเหมือนที่คุณเคยมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นความห่วงใยเอาใจใส่หรือแม้กระทั่งความรักที่เท่าเทียมกัน คนคนนี้อยากจะกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณ เหมือนที่คุณเคยทำให้กับเขานะคะ 9ถ้วย ในช่วงเวลาที่เขากับคุณเป็นอิสระจากกัน ช่วงแรกบอกได้เลยนะคะว่าคนคนนี้มีความสุขมาก กับการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิต เขารู้สึกว่าเขาได้ใช้ชีวิตอิสระเสรีอย่างเต็มที่ เขาอยากไปไหนเขาก็ไปได้ เขาอยากคุยกับใครเขาก็คุยได้ เขาอยากจะคบกับใครเขาก็ทำได้ แล้วมันทำให้เขาไปเจอความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบมาก ไปเจอความรักหลากหลายรูปแบบ และไปเจอผู้คนแบบแตกต่างกันหลากหลายรูปแบบจริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้ที่เขาไปเจอ มันทำให้เขารู้ว่าความรักที่เขาเคยต้องการ ความตื่นเต้นที่เขาโหยหา ความสนุกสนานเพียงชั่วครู่ชั่วคราว มันไม่ใช่ความรักในแบบที่คนอย่างเขาต้องการ เพราะเหมือนที่จ๋าบอกตั้งแต่ตอนแรก จริงๆแล้วคนคนนี้เขามีความต้องการความมั่นคงทางร่างกายและจิตใจ และคุณคือคนนั้นที่ให้เขาได้ ความมั่นคงในสถานะ ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงทางความรู้สึก ดังนั้นคนคนนี้เขาได้ไปตื่นรู้ ได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง ว่าความรักที่เขาต้องการจริงๆ มันอยู่ที่คุณ นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือถ้วย พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้จะกลับมาตั้งใจรักคุณอีกครั้ง เขาจะกลับมาทำให้คุณตกหลุมรักเขาอีกครั้ง เพราะในวันนี้เขาไม่แน่ใจเลยว่าคุณคิดและรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมไหม เพราะความนิ่งความเงียบของคุณ มันทำให้เขาแปลกใจ คุณไม่เคยนิ่ง คุณไม่เคยเงียบแบบนี้ในตอนนี้เขาเริ่มเดาใจคุณไม่ได้ เขาเริ่มไม่รู้แล้วว่าคุณคิดอะไรอยู่ในใจ และการที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดี คุณสามารถจัดการตัวเองได้ดีขึ้นมากกว่าในอดีต มันทำให้เขาไม่แน่ใจในความรู้สึกของคุณ ดังนั้นความตั้งใจของเขาคือการตั้งใจที่จะกลับมาทำให้คุณ ตกหลุมรักเขาอีกครั้ง คนคนนี้ตั้งใจที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ และมอบความรักที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ 8 เหรียญ 8 เหรียญ คนคนนี้ตั้งใจจริงๆที่จะกลับมาในชีวิตของคุณ และตั้งใจมากจริงๆที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ความตั้งใจในครั้งนี้นะคะ เขาจะไม่ทิ้งมันอีก จริงๆคุณกับเขาอาจจะเคยมีแผนในชีวิต อาจจะเคยคิดงานคิดอะไรด้วยกันมามากมาย ว่าเราอยากทำอะไรด้วยกัน หรือเราอยากให้ชีวิตของเราเดินไปในทิศทางไหน แต่ที่ผ่านมาเป็นตัวเขาที่ทำให้ความฝันนี้มันสะดุดหยุดลง แต่ในตอนนี้เขาตั้งใจที่จะกลับมาทำทุกอย่างที่เคยพูดเอาไว้ ทำทุกอย่างที่เคยรับปากสัญญากับคุณเอาไว้ และไม่ใช่ทำเพียงเพื่อให้มันผ่านผ่านไป แต่เขาจะทำด้วยความตั้งใจจริงของเขานะคะ เจตนาของเขาคือความตั้งใจจริงๆที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อคุณ The Chariot นอกจากพลังงานเป็นพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าคุณแล้ว ยังเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกัน บางคนอาจจะอยู่ใกล้กัน แต่พอคุณเลิกลากันไป หรือความรู้สึกของคุณกับเขามันห่างกันไป มันก็อาจจะเป็นความห่างไกลทางด้านความรู้สึกก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากมันจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นต่างชาติ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอได้ เขากำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ เร็วที่สุดคือภายใน 7 วัน 7 สัปดาห์ หรือภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ ที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง 5 ถ้วย แต่จ๋ารู้สึกนะคะว่าคุณไม่ได้รู้สึกยินดีกับการกลับมาของเขาเท่าไหร่ คุณ เจ็บปวดเสียใจกับเขามาเยอะ แล้วในวันนี้คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ดีแล้ว ดังนั้นคุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้กลับมาด้วยเรื่องอะไร แล้วเหมือนที่จ๋าบอกในการติดต่อมาในครั้งแรกในการพูดคุยของเขาที่เขาจะทักทายคุณมา มันจะเป็นคำพูดและท่าทางหรือกริยาที่ไม่น่ารักมากๆ ดังนั้นมันอาจจะทำให้คุณผิดหวังกับเขาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับเขาก็ได้ ดังนั้นมันมีสัญญาณจากคุณมานะคะว่าต่อให้เขากลับมาก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลับไปในความสัมพันธ์ ทุกอย่างมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิม ทุกอย่างมันอาจจะยาก เพราะความรู้สึกเสียใจของคุณมันยังกัดกร่อนกินใจคุณอยู่ ดังนั้นมันต้องดูความพยายามของเขานะคะ ว่าเขาจะทำให้คุณเปิดใจได้แค่ไหน แต่ถ้าจากพลังงานของเขาในตอนนี้เขาจะกลับมาหาคุณอีกครั้งด้วยแรงหึงแรงหวงและอารมณ์ความรู้สึกนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ